อ๋อตอนนี้ที่ดูครับจริงๆก็นั่งดูผลงานตัวเองเหมือนกับว่าเช็คการแสดงด้วยแหละก็
ติด อะไรติดอะไร
WHYRUtheseries ครับช่วงนี้หรือว่า
คือเซนก็กลับไปดูซีรีส์ของตัวเองเพื่อจะเช็คว่าการแสดงเป็นไง
ใช่ใช่ใช่
เขินมาไป
ใช่ครับ
ดูการแสดงในอดีตของตัวเองเขินมา
ก็คือเขินแปลกๆเหมือนกันฮะ
<laughs> เนอะเพราะยิ่งเราไปดูย้อนหลังอะเราเหมือนเราเพิ่งเริ่มมันอาจจะไม่ได้เก่งที่สุดอาจจะมีอะไร
<laughs> แปลกๆเหมือนกัน ใช่ใช่
ชอบซีนไหนของตัวเองที่สุดดูแล้วขนลุกทุกทีเนี่ยวะเล่าให้ฟังซิ
ดูแล้วคนจริงๆล่าสุดเพิ่งดูไปเป็น EP ล่าสุดเลยครับคือซีนที่ร้องไห้เสียใจครับ
อ่ะ เป็นไงบ้างรู้
ใช่เพราะผมจำได้ว่าในซีนนั้นอ่ะคือเขาห้ามผมร้องไห้
อ๋อตอนพุ่มกับบอกว่าให้เสียใจแต่เสียใจแบบไม่ร้องไห้
เพราะว่า ใช่เราต้องห้ามร้องไห้เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราร้องไห้อ่ะ
ครับ
คือตอนนั้นเราจะต้องไปบอกเลิกพี่ไฟใช่ไหมครับผมเป็นติวเตอร์กับพี่ไฟไปบอกเลิกพี่ไฟแต่ว่า
อ่าฮะ
เราไปบอกเลิกเขาอ่ะบอกเลิกยังไงให้เขารู้สึกเสียใจน้อยที่สุดและเจ็บใจน้อยที่สุดฉะนั้นเราห้ามแสดงออกว่าเราเสียใจ
อืม อ่า
เลยต้องพยายาม มันก็เสียใจนะแต่ว่ามันก็ไม่สามารถแสดงออกได้จนถึงกับขั้นว่าหันหลังไปแล้วอ่ะเขายังเดินอยู่อ่ะถ้าเขาได้ยินเสียงเราเสียใจอ่ะเขาจะต้องกลับมาเพื่อแบบขอเราคืนดีอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ผมเลยต้องแบบเหมือนกับร้องไห้จะต้องปิดปากปิดหน้าเพื่อให้แบบเขาไม่ได้ยินเสียงเราเราจะร้องไห้
อ่าฮะ
อะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าเออมันแบบว่าเป็นความรู้สึกที่มันกดดันพอสมควรนะอะไรอย่างเงี้ย
ชอบการแสดงฉากนั้นของตัวเองมาพอไปดูแล้วอะ
ยังรู้สึกว่า น่าจะพัฒนาได้ดีกว่านี้ฮะ
เออ
เออในอนาคตอะไรเงี้ยเรา
นี่แหละ ช่วง
ตอนในขณะที่เล่นนะครับเราจะรู้สึกว่าเออเราทำเต็มที่ดีที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบเหมือนกับโตขึ้นด้วยครับดูงานมากขึ้นอะไรมากขึ้นเรามาดูของเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีช่องโหว่นะมันต้องเพิ่มนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะเก็บเป็นประสบการณ์แล้วก็เอาไปพัฒนาในงานต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ นี่แฟนคลับบอกว่า EP 11 ซีนดราม่าแสดงเก่งมากเลยค่ะเออ
โอ้ยขอบคุณฮะขอบคุณทุกๆคนนะ